ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โดยในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝนที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน บริเวณจังหวัดมุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา ภูเก็ต กระบี่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ รวมถึงภาคกลางจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ พื้นที่ฝนในวันนี้ ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน 10% ของพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้ฝน 20% ของพื้นที่ เนื่องจากในวันนี้จะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ จากสภาพอากาศที่แปรปรวนในระยะนี้ ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อน แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ในด้านของวันนี้ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน พัดปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิ 5-12 องศาเซลเซียส ยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิ 8-14 องศาเซลเซียส และจะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีน ซึ่งในขณะนี้ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงประเทศลาวทางตอนบน เวียดนามทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้แล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนของประเทศไทยในวันนี้ 31 มกราคม รวมถึงในระยะนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมา โชคดีมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ